ครับเชิญครับ
ครับผมบุญยงค์ จันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทยครับ ขอแสดงความคิดเห็นในการกำหนดวงเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งนี้ ซึ่งกำหนดเพดานไว้ และเห็นความเห็นชอบทั้งสามแบบวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองวิธีที่สาม ผมนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ไม่ว่าวิธีที่ไหนในวงเงินในกรณียุบสภาหรือกรณีครบอายุสภาผู้แทนราษฎร ถ้าครบอายุก็เลือกตั้งภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน เอาเกณฑ์ หกสิบ วันเป็นการคำนวณตัวเลขค่าใช้จ่าย ยุบสภาก็เลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วันเอาเกณฑ์ตัวเลข สี่สิบห้า วันเป็นคำนวณค่าใช้จ่าย ทั้งสามวิธีที่กกตนำเสนอมาผมขออนุญาตนำเรียนว่าอย่างไรเสียพรรคพรรคเล็กก็เสียเปรียบพรรคใหญ่ ไม่ว่าจะเห็นชอบวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองหรือวิธีที่สามก็ตาม พรรคใหญ่ได้เปรียบอยู่ทุกทุกกรณีนะครับในเรื่องค่าใช้จ่ายในเพดานวงเงินที่กำหนดไว้ แต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อเป็นนักประชาธิปไตยในการ เตรียมพร้อมในการสู้ศึกเลือกตั้ง มันก็ต้องมีวงเงินนะครับที่จะต้องกำหนดไว้ในการเลือกตั้ง แต่ผมนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ทุกวันนี้เป็นยุคยุคใหม่ยุคการสื่อสารที่เป็นยุคดิจิตอล ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ รวมทั้งค่าป้ายค่ารถหาเสียงค่า เจ้าหน้าที่ของพรรคที่จะ ร่วม เป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับ เรากำหนดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าค่าใช้จ่ายในวงเงินทั้งหลายเนี่ยครับ ถ้าการหาเสียงเลือกตั้งรูปแบบใหม่เนี่ยยุคดิจิตอลเนี่ยน่าจะ ไม่จำเป็นต้องใช้ในเรื่องของป้ายเรื่องของรถแห่ด้วยซ้ำไป นะครับกำหนดให้น้อยลงได้ด้วยซ้ำไปนะครับ ถึงสามวิธีนี้อย่างไรก็ตามก็ต้องแสดงความเห็นว่าจะใช้วิธีไหน ในส่วนของพรรคประชาไทยครับเป็นพรรคเล็กครับก็ผ่านการเลือกตั้งมาครั้งที่แล้วหนึ่งครั้งนะครับ คะแนนก็ได้กระจุงกระจิ๋มสักหมื่นสองหมื่นคะแนนไม่ถึงปัดเศษ นะครับแต่ครั้งนี้การเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ยไม่กี่วันนี้นะครับ ถ้ายุบสภาขึ้นมาภายในเดือนนี้หรือเดือนหน้า ก็ต้องแสดงความเห็นนะครับว่า อยากให้เป็นความชี้แนะว่าควรจะเปลี่ยนวิธีการหาเสียงใหม่เป็นยุคใหม่ยุคใหม่นี้ต้องใช้ระบบดิจิตอลแหละครับป้ายหาเสียงไม่จำเป็นด้วยซ้ำไปจะต้องติดประกาศ นะครับ YouTube Facebook Instagram หรือรูปแบบ TikTok เข้าถึงพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่แล้วครับเอาตรงนั้นเป็นกฎกำหนดค่าใช้จ่ายน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าเป็นธรรมมากกว่าและเสมอภาคมากกว่ากับทุกพรรค แต่อย่างไรก็ตามครับพรรคประชาไทยขอแสดงความเห็นว่า เห็นชอบด้วยตามแบบวิธีที่สองนะครับในการคำนวณโดยคิดจากดัชนีราคาผู้บริโภคเฉลี่ยบวกอัตราการเปลี่ยนแปลงข้อมูลทางเศรษฐกิจซึ่งอันนี้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจที่เป็นจริงในขณะนี้ นะครับก็ขอแสดงความคิดเห็น ชอบด้วยตามวิธีที่สองครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับท่านแนวร่วมแล้วก็